いた後に同時にテープを切ってくださいね。はい。เอาละค่ะทุกท่านพร้อมหรือยังคะ はい、準備よろしいでしょうね。それではเริ่มเลยนะคะ Three two one open ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะและนับบัดนี้นะคะร้านดองดองดองกิสาขา เอ็ม บี เค Center ก็ได้ทำการเปิดอย่างเป็นทางการแล้วค่ะณตอนนี้นะคะพนักงานทุกท่านเตรียมพร้อมนะคะที่จะ ต้อนรับแล้วค่ะอ่า おめでとうございます。ただいまドンドンドンキ エムビーケーセンター店を正式に開始させていただきました。ขอแสดงความยินดีอีกสักครั้งอีกสักรอบนะคะกับร้านค้านะคะดองดองดองกิสาขา เอ็ม บี เค Center ค่ะได้ทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ เชื่อว่าหลายท่านนะคะอยากจะเข้าไปช้อปปิ้งกันเต็มทนแล้วแต่ว่า เรายังมีไฮไลท์อยู่นะเพราะฉะนั้นทุกคนใจเย็นๆก่อน เอาละค่ะต้องขอขอบคุณนะคะท่านผู้ผู้บริหารทั้งเจ็ดท่านนะคะที่มาร่วมตัดริบบิ้นสำหรับการเปิดร้านค้าด้วยค่ะได้แก่คุณโยสเกะชิมาโนกิประธานบริษัทดองกิประเทศไทยจำกัด คุณสุเวช ธีรวชิรกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้อำนวยการบริษัท เอ็ม บี เค จำกัดมหาชนคุณสมพล ตีภพนาถกรรมการผู้จัดการธุรกิจศูนย์การค้าบริษัท เอ็ม บี เค จำกัดมหาชน คุณวิจักรประดิษฐ์วณิชกรรมการผู้จัดการหนึ่งกลุ่มบริษัท เอ็ม บี เค จำกัดมหาชนคุณณัฐวุฒิตั้งคารวกุลกรรมการบริษัท ที โอ เอ เพนประเทศไทยจำกัดคุณพิสิทธิ์บุญจันยากรรมการผู้จัดการบริษัท ที โอ เอ ชูโกกุเพนจำกัดและท่านสุดท้ายค่ะคุณวรเทพอัศวเกษมกรรมการบริษัทสหพัฒนาอินเตอร์โฮลดิ้งจำกัดมหาชนค่ะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะ ทั้งเจ็ดท่านนะคะตรงด้านล่างเวทีเพื่อไปทำการสัมภาษณ์นะคะแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันที่backdrop ค่ะ続きましてステージを降りてください。バックドロップに写真を撮ってインタビューします。